ครับเช้านี้ ออกมาจากครัวลุงไทยนะครับ อยู่ที่วัดตะเคียนนะครับ เดี๋ยวมาลงกับไต๋จี๊ดนะครับ ก็แวะทำบุญแล้วก็กินอาหารก่อนลงไต่นะครับเพราะไต่ยังไม่มาเลยครับ นัด7:30ครับรอสักนิดนึงไต่กำลังซิ่งอยู่ครับ มาลุยกันต่อครับ วันนี้ของจริงครับ นี่ครับมีร้านอาหาร ครบครังนะครับ วัดสวยมากครับ
Wow.
ดูครับกดแล้วครับ มาหาอาหาร
เองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ต้องการรางวัลปลอบใจเหมือนกันครับผม
เฮ้ย
เวลาสักพักหนึ่งค่อยมาปลอบใจ
เฮ้ยเฮ้ยครับเล็กก็เอาครับผม เหลืองครับผมผมเหลืองครับผม
Wow. Yes!
ซี่ของมั่งครับผม โอ้โหมีสาหร่ายด้วย ใช้เหยื่ออะไรครับสาหร่าย สาหร่าย อ๋อนึกว่าใช้เหยื่อสาหร่ายครับผม ผมนึกว่าใช้เหยื่อสาหร่ายครับผม
Oh my god.
แต่จี๊ดแต่จี๊ดแต่จี๊ด
ร้อง
ครับมากับ FC ครับวันนี้ครับน้องนิวครับแหม หล่อๆครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเดือดแล้วครับ ขาผมเป็นไรไม่รู้ครับแดงเหลือเกิน สองสีเลยโอ้โหความร้อนของอัมพวาครับผม กินอาหารที่นี่ก่อนครับวัดตะเคียนนางตะเคียนที่เดิมครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานครึ่งวันครับของไตจี๊ดกันครับผม อ๋อเป็นไงครับ ไซส์สวยๆครับวันนี้
พอได้ย่าง พอได้ย่าง
ครับพอได้ย่างครับผม นัดรวมตัวครับผม ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ไต่ก๊อฟครับผม น้าส้มจุกครับผม ไต่โจครับผม แล้วก็ไต่ไก่ครับผม ว่า ไม่ทันครับ กามฝาตัวแรกของเรือเราครับผม โอ้โห ครับดูครับผมผลงานของผมครับดูครับ ฟ้าครับลงเรือไต่จีครับผม
ของจริง
<laughs>